พร้อมสำหรับออกหมายกันครับ เช้านี้ สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ FC นานานักตกปลาทุกท่านครับ เช้านี้ เตรียมอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวออกหมายกัน ยังไงก็ไปเจอกันที่หมายครับ สำหรับเช้านี้อากาศอึมครึมครับ ดูแล้วออกจากบ้าน ช่วงนี้ก็ประมาณ 7 โมงครับ วันนี้จะเจอตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้สภาพอากาศแบบนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นานานักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ 7:30 ครับ เช้านี้ก็อากาศอึมครึมครับ แสงแดดไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้คาดว่าจะมีฝนมีอะไรเป็นบางพื้นที่ครับดูวันนี้จะเป็นยังไงสำหรับหมายนี้ก็มาลุ้นกับปลานวลจันทร์กันครับ จากการห่างไปนานสำหรับหมายนี้นะครับ ต้องมีความมุ่งมั่นจริง ๆ ครับ ที่จะต้องมานั่งเฝ้าการตกปลาด้วยคันชิงหลิว ซึ่งโดยปกติแล้วนะเวลาตกปลานะครับ การตกปลาด้วยคันชิงหลิวนะครับ ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยกินเหยื่อได้ดูได้มองอาการทุ่นไปเรื่อยๆ ก็เพลินๆไปนะครับ แต่สำหรับหมายนี้ ปลาเล็กปลาน้อยก็จะเป็นปลาสร้อยนะครับ ก็ไม่ค่อยกินเหยื่อบ่อยเท่าไหร่ เน้นการที่ตั้งทุ่นอยู่นิ่งๆ สังเกตอาการกินของปลาครับสำหรับปลาก็เป็นตะเพียน ถ้าเป็นไซส์2 นิ้ว 3 นิ้วก็คงจะกินเหยื่อดีครับ แต่นี่ก็ รุ่นไซส์ฝ่ามือทั้งนั้นเลยถ้าเป็นก็มีเฉพาะปลานวลจันทร์ครับ ที่เคยมาก็ไซส์ประมาณ 7-8 ขีด ถึงโล 2ครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะ โลครึ่งขึ้นนะครับ เท่าที่เจอมา เพราะว่าสายเบ็ดชอบขาดบ่อยครับปลากินแถวนี้ เป็นช่วงน้ำขึ้นแล้วก็มีกิ่งไม้อะไรค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ จากการลองมาตกดูครับเปรียบเทียบ เหมือนกับ นาๆที่ไปตกปลาหน้าดินนะครับ ตีเบ็ดออกไปแล้วก็นั่งเฝ้านอนเฝ้ากันครับการตกชิงหลิวที่นี่ก็เหมือนกันครับนั่งเฝ้าเหมือนการตกปลาหน้าดินครับใช้ระยะเวลานานเหมือนเดียวกันนะครับถ้าไม่ใจเย็นพอก็คงไม่ได้ลุ้นกันครับยังไงวันนี้ก็มาลุ้นกันอีกทีครับว่า จะเป็นยังไง ช่วงนี้ก็ผสมเหยื่อกันก่อนครับจะต้องอ่อยกันเล็กน้อยครับ อ่อยเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวปลาเล็กปลากระจกอะไรเข้ามาเดี๋ยวชะโดก็จะตามมาอีก สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่ปอนะครับ เหยื่อตกปลาปอรสเจ็บ ใช้สำหรับหมายธรรมชาติและก็บ่อตกปลาทั่วไปครับ เราก็ใช้มาเป็นประจำครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ปลาด้วยครับ ในแต่ละหมายที่เราไปตก เดี๋ยวเราก็จะอ่อยเหยื่อกันก่อนครับ กันระยะ 39 บางครั้งก็ลองตกปลาเล็กระยะ 27 ใกล้ๆฝั่งดูครับวันนี้เราจะลองทั้งหลายๆรูปแบบ การปรับตั้งทุ่นก็ปรับไปตาม สภาพ สถานการณ์ ดูครับวันนี้ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ สภาพหมายวันนี้ก็ แสงแดดเริ่มมีเล็กน้อยครับตอนนี้ รอบๆบริเวณนี้ชาวบ้านเขาก็ทำสวนมันกันครับ บางครั้งก็มีเสียงรถแทรกเตอร์ครับแล้วก็เป็น อ่างที่ติดกับถนน บางทีก็มีเสียงรถผ่านอยู่บ่อยๆแล้วก็มาลุ้นกันครับวันนี้ อุปสรรคก็จะเป็นกิ่งไม้แถวชายฝั่งนะครับเวลาปลากินก็ชอบดึงเข้าไปตามกิ่งไม้เหล่านี้ก็ทำให้ขาดอยู่บ่อยๆมาลุ้นกันครับวันนี้ ตรงนี้ก็ลงเบ็ดกันแล้วครับ โอ้มาแต่เช้าแต่ลงเบ็ด 8:20 น.แล้วเพิ่งลงเบ็ด วันนี้ลง2ระยะครับ ระยะใกล้ตกริมชายฝั่ง ลองระยะ27ดูครับ ระยะใกล้ก็มีอาการเหมือนกันครับตอด น่าจะเป็นพวกปลาสร้อย ปลากระจกอะไรพวกนี้ โอ้โห ปลาสร้อยครับปลาสร้อย มาอีกแล้วปลาสร้อยครับปลาสร้อย ตกปลาสร้อยเล่นเพลินๆครับ ปลาสร้อยไซส์สวยอีกแล้ว ครับ
ถ่ายครับ
กำลังมาได้สักกำปลาสร้อย
หมูโทรมาหาชวนเมียหนองตอง
น้องต้อง ไม่ค่อยกินอ่ะ
เขาดึงซกกันอ่ะ
นะ
ครับ ให้ 2-3โลน่ะที่นี่นะ
เมื่อช่วงไหน ช่วงไหน
ฮะ
ช่วงไหน
ช่วงนี้ครับนี่เขาไปเนี่ยวันก่อนสองวันก่อนเนี่ย
อันนี้ก็ นวลจันทร์ไส้ไงอ่ะพุด มาได้ข้างนี้ที่3แล้วเนี่ย ตะวาพุด2ตัว
ครับ
วันก่อนพุด3ได้ป่าตะเพียนไป2ตัว
เบอร์จ้า
โอ้ย จอมแบบหน้าดินเนี่ยนะ
ครับ
หน้าดินที่เขาบอกขวางเป็นไงอ่ะ แต่เขาจอมนี้เขาลอยอย่างนั้นอ่ะลอยเดียวกันอ่ะ มันจะมากำ เป็นไง
แล้วก็สุดแขนแล้วนะนวลจันทร์
แต่ว่าน่าจะ กูเตรียมมัน7-8 ทีแหละ ลุ้นกันต่อ มันกราบแล้วนอนดึงนะพ่อเนี่ย 9:30 น.ยังนิ่งสนิทครับมีแต่ปลาสร้อย ปลาสร้อยเยอะเลยวันนี้ อีก5 นาที 10 โมง ไม่มีวี่แววของนวลจันทร์เลยครับวันนี้ <laughs> ก่อยแล้วเดี๋ยวมันจะโล่แห่งกำ ดูของนักเก่งครับนะ นี่นวลจันทร์นะครับ กำลังเยอะเลยตอนนี้ ปลาค่อนข้างจะแรงครับช่วงนี้ ลุ้นกันจนเหนื่อยเลยครับตอนนี้ไม่ยอมเข้าครับ ต้องใจเย็นๆครับไซส์ค่อนข้างจะใหญ่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ แล้วก็รู้สึกว่าปลาค่อนข้างจะแรงดีครับ ยังไม่ยอมเข้านะครับตอนนี้ ของน้าเก่งยังไม่ได้ปล่อยเซฟเลยนะครับวันนี้ เข้าแล้วครับเข้าแล้ว ลุ้นครับลุ้น เมื่อยแขนกันหน่อยครับโอ้ น่าจะโลอัพครับตัวนี้ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว ยังไม่ยอม ออกไปอยู่ครับยังออกไปอยู่ เข้ามาแล้ว เรียบร้อย สุดยอดเลยครับ ไซส์2ครับ สวยๆเลย ไปเดี๋ยวไปดูปลากันครับนะ ครับเดี๋ยวมาดูปลานะเก่งกันครับวันนี้ โอ้โห ไซส์2เลยครับสุดยอดเลยครับ
แต้มแรก
แต้มแรกของน้าเก่งนะครับวันนี้ ตอนนี้ 10:30ครับมาแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับไปลุ้นกันต่อ ครับจากคลิปก่อนช่วง มิถุนากรกฎาคม2564ครับ ช่วงนั้น ก็ไซส์7 ขีด 8 ขีดครับ ตอนนี้โอ้โห โลครึ่งถึง2 โลแล้วครับช่วงนี้ สุดยอด ดีมพอวิ่งตัวใดเนี่ย มันพอกระชาก โดนแล้วครับ โอ้โห ปลาสร้อย ครับสำหรับวันนี้ก็ได้แต่ปลาสร้อยนะครับ ตรงจุดนี้วันนี้ โดนปลาแก้วกับปลาสร้อยครับ ก็เลยไม่เจอนวลจันทร์นะครับวันนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็2 โมงแล้วครับ เดี๋ยวยังไงก็คงจะต้องเก็บของกลับบ้านกันก่อนนะครับวันนี้ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยมา ตามลุ้นกันใหม่ครับสำหรับวันนี้มีปลาสร้อยเข้ามาครับ วันนี้ก็มาเจอกับน้าเก่งครับ น้าเก่งก็ได้ไป1 แต้มครับไซส์2 โลนะครับเป็นนวลจันทร์ครับวันนี้ ตกปลาเล็ก ก็เป็นปลาสร้อยเหมือนกันครับนักเก่งก็ได้ปลาสร้อยปลาหมอครับปลาหมอไซส์สวยครับประมาณ4 นิ้วรุ่น4 นิ้วครับหลายตัวอยู่ ยังไงไว้พบกันโอกาสหน้าครับ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC น้าๆนักตกปลาทุกท่านครับ ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับยังไงแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อย2 เมตรจับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาหมายธรรมชาติในคลิปต่อๆไป ความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ ดูผลงานนักเก่งครับวันนี้
ปลาสร้อยล้วนๆครับ
ปลาสร้อยล้วนๆเลยปลาหมอครับไซส์สวยเลยครับปลาหมอครับ
ปลาหมอ
วันนี้ก็มากัน2 คนครับ จุดนี้ มีแต้ม ไซส์2 โลครับตามที่เราได้ ดูนักเก่งเยอะตอนช่วงเช้า ไว้ยังไงโอกาสหน้าเจอกันนักเก่งครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ